เรากสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาพามทำไป ผลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม้โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเราโลกนับเข้าว่าเราเลิศไกล
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับในรายการเกษตรศาสตร์นําไทย เราพบกันเป็นประจำทุกเย็นวันอังคารเวลาดี 4:30 นทางสถานีโทรทัศน์ ITV วันนี้รายการเกษตรศาสตร์นําไทยก็มีสาระที่น่าสนใจมาเสนอท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยครับ ท่านผู้ชมครับ วันที่ 2 ตุลาคม เป็นวันก่อตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สถาบันแห่งนี้นะครับได้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2521 นอกจากจะทำหน้าที่ถ่ายทอดผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สู่สายตาของท่านผู้ชมทางรายการเกษตรศาสตร์นําไทยเป็นประจำแล้ว สถาบันแห่งนี้มีบทบาทอย่างไรในด้านการวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ติดตามชมได้ในช่วงภูมิปัญญาแผ่นดินครับ ท่านผู้ชมหลายท่านคงชอบรับประทานไข่เยี่ยวม้ากันนะครับ ไข่เยี่ยวม้าเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปชนิดหนึ่งที่มักพบปัญหามีโลหะหนักสะสมอยู่ในปริมาณที่อาจเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคได้ ขณะนี้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ทำการวิจัยเพื่อพัฒนากรรมวิธีการผลิตไข่เยี่ยวม้าที่ปลอดโลหะหนัก วิธีการจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมได้ในช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยครับ และในช่วงสุดท้ายรู้เพื่อรวยวันนี้นะครับ คุณนรวัฒน์จะพาท่านไปชมวิธีการทำดอกไม้ประดิษฐ์จากรังไหม ของกลุ่มแม่บ้านดอกไม้ประดิษฐ์ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา และทั้งหมดนั้นนะครับก็คือสาระที่น่าสนใจของรายการเกษตรศาสตร์นําไทยในวันนี้ ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ช่วงภูมิปัญญาแผ่นดิน สนับสนุนโดย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์เสริมรัฐ ยืนหยัดยุติธรรม ยุคโลกาภิวัตน์ ยุคของการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีเพื่อให้ได้มาซึ่งเทคโนโลยีที่เหมาะสมต่อการพัฒนาประเทศ และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สถาบันการศึกษาของรัฐที่นอกจากจะมีภาระงานด้านการเรียนการสอน เพื่อผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพ เพื่อออกไปรับใช้สังคมแล้ว หน้าที่หลักของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกประการหนึ่งก็คืองานวิจัยใน 3 สาขาวิชาการหลักคือ งานวิจัยทางด้านเกษตรศาสตร์ งานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และงานวิจัยด้านสังคมศาสตร์และพฤติกรรมศาสตร์ โดยมีสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นศูนย์กลางในการบริหาร ประสานงานวิจัย และพัฒนางานวิจัยอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อให้โครงการวิจัยต่างๆ ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ตรงตามวัตถุประสงค์ เป้าหมาย และก่อประโยชน์ต่อประเทศชาติสูงสุด การบริหารงานวิจัยของสถาบันวิจัยและพัฒนา มีเป้าหมายหลักเพื่อการแก้ปัญหาและตอบสนองความต้องการของประเทศในการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม อีกทั้งเพื่อเป็นการสนับสนุนการเรียนการสอนอีกด้วย นอกจากการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆภายในประเทศแล้ว สถาบันวิจัยและพัฒนายังได้มีการประสานความร่วมมือด้านวิชาการและการวิจัยกับต่างประเทศ ทั้งในด้านการแลกเปลี่ยนผลงานวิจัย ตลอดจนการแสวงหาแหล่งทุนจากต่างประเทศ รวมทั้งการจัดการประชุมสัมมนาในระดับนานาชาติ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการดำเนินงานวิจัย ที่จะก่อให้เกิดผลดีต่อการพัฒนาประเทศ ผลงานวิจัยและเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ จะถูกถ่ายทอดในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสารเผยแพร่ การจัดนิทรรศการ รายการวิทยุและรายการโทรทัศน์สู่สังคมและสาธารณชน เพื่อการนำไปประยุกต์และปรับใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การดำเนินการยื่นขอสิทธิบัตรจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ และสิทธิบัตรจากต่างประเทศ เช่น US Patent โดยมุ่งเน้นในการเผยแพร่สู่บุคคลกลุ่มเป้าหมายต่างๆ เป็นสำคัญ และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผลงานวิจัยและพัฒนาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สามารถขยายผลและปรับใช้ได้ในภาคอุตสาหกรรม รวมทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนได้เข้ามามีบทบาทในการร่วมพัฒนาเทคโนโลยีที่มีศักยภาพในเชิงพาณิชย์ สถาบันวิจัยและพัฒนาจึงได้ริเริ่มให้มีความร่วมมือในด้านการวิจัยและการถ่ายทอดเทคโนโลยี ระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับภาคเอกชนทั้งในและต่างประเทศ ทั้งในรูปแบบของการร่วมทุนวิจัย การพัฒนาเทคโนโลยี และการถ่ายทอดเทคโนโลยีแบบเบ็ดเสร็จ ในด้านการจัดเก็บและบริการด้านสารสนเทศการวิจัยนั้น สถาบันวิจัยและพัฒนาได้จัดทำฐานข้อมูลทางการวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อให้บริการแก่หน่วยงานต่างๆ ในการสืบค้นข้อมูลงานวิจัย โดยเชื่อมต่อระบบเครือข่ายนนซีเน็ตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยสามารถสืบค้นข้อมูลได้ที่ www.rdi.ku.ac.th
ขอขอบคุณ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่วยราษฎร์ เสริมรัฐ ยืนหยัดยุติธรรม